อืม
เอากันสดๆเลยค่ะมื้อนี้
อืมเออเอา เอากันสดๆเลยครับมื้อนี้เนาะ เอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกช่องเลยครับเด้อ ช่องนะครับเนาะ ให้กำลังใจกำลังแรงใจกดหัวแม่มือขึ้นคนละครั้งครับ เอฟ ซี ครับ
ผู้ใดกดดูถือเลขหลายเลยพี่น้อง
ครับ ผู้ใดกดไลค์ถือเลขไลค์ครับ
กด
ครับ
เอฟซี
รัวๆเลยค่ะบัดนี้
อืม
กดรัวๆเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สิให้คักพี่น้อง
ผู้ใดกดไลค์ถือสามตัวว่าซั่นครับ
อืม
กดไลค์ก็หันถือโคตรหกตัวว่าซั่นครับ เอฟ ซี
ไม่เอาโทรศัพท์มาหน้าแม่น้องพิมสิกดคนหกตัวกันนะ
กดหกตัวได้รางวัลที่หนึ่งนะ
ได้รางวัลที่หนึ่งเลยครับกดหกตัวเนาะเอา
ค่ะ
ฟังพ่อน้องพิมพ์ที่คอให้เบิ่งให้ฟังด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
เอาไม่พอ
อืม ไฟลุกแฮง อืม
แม่นนะพ่อเด้อ ให้เห็นรู้ตัวลูกรู้ตัวหลานผู้เขาทุกข์คนเนี่ย อืม
ช่วยพอเสียบต้นกระถาง
มีแนวนั้นอยู่พ่อไว้
อืม
ให้แม่นพ่อ เอานี่ละพี่น้องคักแล้วล่ะ
เห็นแล้วบ่ เอาเบิ่งครับบัดนี้พ่อน้องพิมพ์สิบอกว่าเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
อืมเห็นอยู่ช่วงนี้แล้วค่ะ
หามาทางนี้นะพี่น้องเนาะ
ไปท่องใส่
ช่วงทางช่องมาทางนี้
อ่ะมาทั้งพี่บ่ อืม
อืม
นี่แหละเพิ่นมักหม่องนี้ละติ
อืม
เรียกเบิ่ง
อืม
นี่บ่ขาวๆนี่บ่
ตามมาละ ครับหม่องใกล้ๆบ้านเลขที่นะครับแต่บ่แม่นบ้านเลขที่นะพี่น้อง
อ๋อ
อืม
อืม
อ่ะพอเราไปครับ
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้สามนะพี่น้อง
สาม
ครับ อันนี้เก้า
เก้า
อันนี้ห้าครับ
ห้า อืม
สามเก้าห้าครับ
อืม
ครับผม
สามเก้าห้า
ลองพิจารณาช่วยกันเบิ่ง ทางช่องเห็นเป็นยังไงพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นยังไงครับ
อืมเฮาเงยขึ้นเฮาเห็นโลด
อืมแต่ว่าก็เห็นเก่าเห็นชัดอีดีอยู่ เลขสามอยู่ใต้ตีนเลขเข้าเลข
อืม
คือ
เก่าเนาะ
ผมขอคือยังทุกๆครั้ง
เออเลขเก้าอีหลี
อืม
ว่าถ้าเลือกลูกเลือกจุดใดจุดหนึ่งนิมิตให้เห็นอยากเห็นหม่องใดให้สู้ในต่ำครับ
เลขห้า อืม
อืม
ถ้าคนลูกนี่คือผมเลือกผมอ่าผมมีความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืม
ค่ะ
ผมเลือกจุดนี้
แมน
แม่นบ่แม่นนั่นก็ลองพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี สามเก้าห้า
สามเก้าห้าเอา
ครับลองให้เบิ่งเบิ่งครับนี่ลองชี้เบิ่งให้เบิ่งย้ำย้ำสามครับ
อ่ะแมนอยู่เห็นอยู่นี่ก็เห็นคือกัน อืม
เก้า ห้า
อืมอันนี้มองมองอ่า อ่าน้องกอบ
บ้านเลขที่
น้องกอบเอ่อสี่เบิ่งเด้อครับเด้อ สามเก้าห้า
สามครับ
อืม
เก้า ห้า
อืม
ครับพี่น้อง
เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นเก้าคือกันเลขเก้าชัดๆว่าซั่น
อืม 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 เอาเห็นคือกัดมันเนาะครับ เอฟ ซี ครับ
ครับผมลองพิจารณาเบิ่ง
สามเก้าห้าค่ะ เอฟ ซีต้นมะขามค่ะเลขธูปสามหกศูนย์ค่ะ
อืม ครับเอา อ่า เอฟซี คอมเมนต์มาได้เลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
พ่อน้องพิมพ์เก้าหาหนึ่งค่ะเอ้าเลขใกล้เคียงกันเนาะค่ะเนาะ
อืม เออเก้าหาหนึ่งใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง
หกหาหนึ่ง
อืม อืม
น้องพิมพ์ก็ให้ใกล้เคียงกันหกหาเก้าค่ะ
อืม อืมแมนแมน
หกหาสี่ หาเก้าหกหาหกสี่ ใกล้เคียงกันเนาะ
อืม สามเก้าห้า
วันนี้ปูมากครับ ใครมัก แนวทางวิ่งเนี่ยพี่น้อง ฟันเก่าเลยครับ
วิ่งเก้าเลย
อืม
ครับผม
ค่ะ ชอบค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้
ครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อค่ะ ชอบ
เพราะว่าปูย่อนของให้ไหม
โอ้ฝันบอกคือตอน
ฝันแรกครับ
ฝันครั้งแรก
ครับย่อนเสียมให้
ปูโยน โยนเสียมให้
มึงไปหาอยู่หากินเด้อมึงไปหาใดมึงสิได้อันนั้นว่าซั่นไปหาหยังล่ะพ่อ
โอ้
อืม
จักแล้วพ่อสิให้ไปหาหยังว่าซั่นมึงย่างลงทงไปโลดว่าซั่น
อืม
อืม
ก็เลยย่างไปไปพ่อผู้เฒ่าหลายๆคนก็ยังเคยอยากเอาบุญ
อืม
ค่ะ
กองก้นกองกอยอยู่จักปัญหาอิหยังดอกไปพ่อผูงไงเลยกลลงไปพ่อแต่บ่คอ
อืม เออ
ทั้งใส่โซนเสียทั้งหิว
เออ
ค่ะ
อืมดีใจหลาย
โอ้
ครับ
ก็เลยว่านี่เลขนี้ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
อืม
นี่แหละเราพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม
ค่ะ
ครับ
ฝันดีเนาะงวดนี้
ฝันดี
ครับ
อืมแล้วฝันดีแต่ว่าตัวเลขกับซองเมืองนี่ก็คือสามเก้าห้าอยู่เรียงกันเลย
แม่นครับ
นี่เรียงกันเลย แต่ว่าเลขสามอยู่ต่ำจักหน่อย
สาม ตามจักหน่อยครับ
ครับเลขห้าอยู่ตรงกลาง
เก้าอยู่ช่วงบนๆจักหน่อยแล้วหาอยู่ข้างล่าง
อ่าหัวกระสูงกับมูหากะขยับมาอีกหน่อยอยู่ด้านหลังเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อืมครับอันนี้ก็เห็นชัดเจนครับอันนี้อยู่ในกล่องนี่ก็เห็นแต่ว่า เอฟ ซี สิเห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตา เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
ครับลองพิจารณาเบิ่งครับ
ค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง
พอน้องพิมพ์ได้แนวทางแบบใด
อืม
ก็อธิบายตามที่เห็นล่ะพี่น้องเด้อ
ครับ อ่าเห็นจังไดก็บอกสั่นนะครับเนาะตามที่ตาเจ้าของเห็น
ครับผมถ้าแม่นบ่แม่นนั่นก็อย่าว่ากัน
ครับอืม
ครับผมคือเฮาเห็นแนวทางเป็นแบบใดฝันเป็นแบบใดพ่อน้องพิมพ์ก็อธิบายให้ฟังพี่น้องข้าไม่แม่นคือยังเพิ่นให้
อืมแม่นอีดีแหละครับ
คนทุกข์คนยากเฮาจะได้แก้ขัดแก้จนกันไป
อืม ครับอืม
แต่ว่าพ่อน้องพิมพ์บ่แม่นผู้ออกสลากเนาะ
อืมแม่นแหละอืม
พี่น้อง ผู้ออกอยู่กรุงเทพพุ่น
เฮาเป็นผู้ทำนาย
ครับ
เฮาเป็นผู้ซองผู้ทำนายเบิ่งว่าสิตรงกับเลขที่เพิ่นสิออกบ่ก็บ่ฮู้คือกัน
ครับ ข้าเพิ่นเมตตาสงสารข้าเพิ่นรู้ตนตามที่ปฏิบัติอยู่นี่นะพี่น้อง
ครับ อืม ว่านี่ก็เข้ากับเลขศาลป้ายศาลตัวแปดห้าหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเลขของพ่อน้องกอบสิมีห้าหนึ่งอยู่เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
ครับ
อ่าเก้าห้าหนึ่งคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
แล้วก็มีเลขทับของศาลคือเลขถูก
ครับ
ก็เป็นสามหกอันนี้ก็เป็นสามหกศูนย์
ยังอยากอยู่ของภูเขาแต่บ่รู้ว่ามันสิคู่ออกไปอัน
โอ
ดี เอ็น เอ เพ้ราะว่าไปขึ้นกันก็ลองจุดเบิ่งเพิ่นมักให้เลขท้ายสามตัวตัว
โอ้อยู่อันภูขาว
ครับ
อืมภูขาวเขาเนาะเอาเขาก็เอาอยู่นี่ละให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดกดดูตามช่องอยู่ตอนนี้นะพี่น้อง
อืม อืม
ขอให้ร่ำๆรวยๆปังๆวันที่หนึ่งนี่
อ่า อ่าวันที่หนึ่งเมษายน
จะได้มีเงินครับผมจะได้มีเงินเที่ยวสงกรานต์กัน
อืมปีใหม่ของไทย
ปีใหม่ของไทยครับ
เอาของขวัญไป
ครับผม
อืม
เสียงขวัญใส่นี่แหละปีใหม่ของไทยเฮาพี่น้องเด้อ
ครับ
ใกล้แล้วเด้เนาะค่ะเนาะ
ฝากติดตามทางช่องนำนะครับ
เอาอันนี้คือมื้อนี้พ่อน้องก๊อบเพิ่นมาอันเบิ่งเป็นแนวทางโอ้มันใหญ่แท้
พ่อน้องพิม
โอ้พ่อน้องพิมพ์
โอ้ยพ่อน้องก๊อบอยู่เทิงสวรรค์พุ่นเด้อพี่
เอาพอไหวก็ลืมเอิ้นเนาะครับมันถนัดปากเอิ้นจังซั่นเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
ไว้เพิ่นสับสนค่ะพี่น้อง
บ่สับสนดอกมันติดปากก็มาแต่ไหนแต่ไรครับเนาะครับมันติดปากมาแต่ไหนแต่ไรก็เลยเว้าจังซี่ก็ขอขอตัวอภัยครับเว้าผิดเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าพ่อน้องพิมพ์กับพ่อน้องพิมพ์มันล่ะครับ <laughs> อ่านี่คือตัวเลขมือนี้ สามเก้าห้าเห็นอยู่ต้นมะขามใหญ่นะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าส่วนหกเก้าเก้าสามนี้เป็นเลขที่ชอบครับ เอฟ ซี
ครับผม
อ่าเลขธูปของปู่ชีปะขาวคือสามหกศูนย์ หกห้าหนึ่งคือน้องก๊อฟฝันครับหกห้าหนึ่งหรือเก้าห้าหนึ่งกลับหัวกลับหางกลับหัวลงหัวขึ้นนะครับเนาะ
ครับลอง
อ่าตรงกับเลขของศาลครับ เอฟ ซี ครับ ตรงกับเลขของศาลห้าหนึ่งนะครับ เอฟ ซี และสามหกตัวก็ตรงกับเลขทับของศาลอีกต่างหากนะครับนะ อยู่ในศาลนี้ มีตัวเลขทั้งหมดครับ เอฟ ซี ครับ
ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่การฟันลักษณะแบบนี้นี่คันร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเก้าสิบห้าไปเลยครับ
อืมเนาะ ก็ก็
ได้จับสิ่งจับของ นะครับได้จับใส่ถุงเองนี่
ครับ ก็คือสิเป็นว่า อ่า หาว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ
ครับ
อืมคันมาอีกก็คือสิบ่เปลี่ยนแปลง
คิดว่าบ่เปลี่ยนครับ
อ่าตัวเลขก็สิบ่เปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ
ผมฟันเลยครับนี่ ครับผม
สามเก้าห้า
ถ้าฟันหลายมันก็สิหลายตัว
แม่นทุกคนมีสิทธิ์ฝันได้ทุกคนนอนก็มีสิทธิ์ฝันได้คือกันหมดทุกคน
ครับผม ครับ
แต่ความฝันของคนสิแตกต่างกันไปเด้อครับเด้อ
ครับ
ผู้บางคนนี่เพิ่นอาจสิฝันเป็นจริงผู้บางคนนี่อาจสิแบบว่า ก็บ่เป็นจริงเนาะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่จิต
ครับ
อยู่กับจิตของคนนะครับ
ครับ
ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางนะคะ
ครับผม
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทางช่องนำด้วยค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับคันแคปบ่ทันแคปบ่เป็นก็เอาปากกาสมุดดินสอมาจดไว้เด้อครับอีแม่ครับ
ไว้เนาะมันสิลืมเนาะค่ะเนาะ
อืม
เพิ่นก็ให้แนวทางนะคะมื้อนี้
ส่วนหลาย พวกอีแม่ล่ะเพิ่นสิมาจดไว้
ค่ะ
ครับผม
อืม
มื้อนี้ก็สิได้ ขอบคุณ พ่อน้องพิมพ์นะคะที่พ่อน้อง
ครับ
ครับผม
กอบอีก
ขอบคุณพ่อน้องก๊อฟนะครับเนาะพี่น้อง
ค่ะที่เป็นแนวทางนะคะที่
อ่า
ครับผม
ส่องเลขให้
ว่าแตาผู้เฒ่าหลงสิ
ครับ
ทางเอฟซีได้ฟัง
หลงนำผู้เฒ่าแล้วนะครับเอฟซีครับ
ครับผม
กันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สิพา เอฟ ซี ย่างเลาะมันจักหน่อยเพื่อ เอฟ ซี เห็นด้วยตาของ เอฟ ซี เองครับ
ครับผมลองพิจารณาเบิ่ง
ครับสำหรับคลิปนี้ของพ่อน้องก๊อฟเนาะครับเนาะพ่อน้องพิมพ์ครับก็มีตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ตัวนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ น้องก๊อฟฝันเห็นเก้าหาหนึ่งหรือเก้าเอ่อหรือหกหาหนึ่งนะครับเด้อเลขธูปที่เห็นสามหกศูนย์ อ่านะครับเนาะเลขธูปและส่วนเลขที่ชอบคือหกเก้ากับสามเก้าสามเก้านี่กับเก้าสามนี่กับตัวเดียวกันมากกับเลขเห็นอยู่ต้นมะขามเมื่อกี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับสามเก้าห้านะครับเนาะเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่สิอยู่ได้ตัวเดียวกันหมดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ครับเนาะสิมีแตกต่างคือมีหาหนึ่ง นะครับหาหนึ่งที่เป็นเลขที่ของศาลนะครับเด้อสามหกก็เป็นเลขที่ของเลขทับของศาลเนาะครับเนาะสามเก้านะครับกลับไปกลับมานะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเอาบาทนี้ก็สิขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ขอ เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกคนจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ